คู่ที่ห้านัดที่สองของแต่ละทีม สี ชมพูเหลืองดำครอบครัวสุขสันต์ครับศรีโยธิน สีกรมท่า คุณสินฝั่งนี้ สันทภาพเจริญศิลป์ครับฝั่งโน้น เฉลิมพันธ์ยารังสีครับผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันชมรมฟุตบอลหนองปลิง ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับ จากกิจศรีจำขึ้นหลังมาให้จิรวัฒน์สุดใจซ้ายไป ให้สิทธิพรกันศาสตร์ สิทธิพรก็คืนมา จิรวัฒน์จิ้มมาคืนมาให้กับจิรพรเปลี่ยนเร็วทางขวาให้เสกสรรสุดใจ เสกสรรมาให้จักริดศรีจำจักริดเปิดไปติดบล็อก ถูกให้เสกสรรพลิกหนีมา อย่างบังไว้ได้ครับ คืนยาวมาให้กับจิรวัฒน์สุดใจ จิรวัฒน์ขวางคืนมาให้กับเสกสรรสุดใจ เสกสรรสับยาวออกด้านหลังไปครับ บอลทุ่มของขออภัยบอลเริ่มเล่นจากเกมตัวของ ศรีโยธินครับ วิษณุโพทองผู้สาประตู วิษณุเปิดไกลมาเป็นเสกสรร นำพลสิงห์มงคลดักไว้ได้ครับนิกรมงกลับหลังมา ผู้สาวประตูหมายเลขสามสามลืมถามชื่อ ไม่ได้ใส่เบอร์มา สายยาวไว้ให้สิทธิพรกันศาสตร์ สิทธิพรคืนมาให้จิรวัฒน์ เสกสรรเบิร์เร็วมาให้จักริด ให้ณัฐพงษ์สุดใจ นเรศศรีภูมาตัดบอลได้แต่ออกซ้ายไป เสกสรรไหลต่อมาสิทธิพรส่งคืนมาเสกสรรณัฐพงษ์ยิงโอ้โห ตบโอ้โห โอ้โหไม่ตรงกรอบโอ้โห โอ้จ่อจ่อครับ ของหลังยังเข้ามาพัวพัน ได้ทันครับแต่มุมของฝั่งสีเอ่อครอบครัวสุขสันต์ครับ เสกสรรมา นั่นเลย เอาพาบอลไปได้ก็ตรงนี้ หมายเลข สิบสองครับสิบสองตะวันแก้วกัน มนูน มนุษย์ศักดิ์ ซ้ายไป เสกสรรเจอนิกรเบียดมา เสกสรรต่อต้นอ่าณัฐพงษ์ไม่ผ่าน ตะวันแก้วกันตักออกขวาติดสิทธิพรกันศาสตร์ แต่นี้ออกมา ขวามาทางขวาจากกิจศรีชำ จากกิจเข้ากลางมาให้เสกสรรสุดใจ เปลี่ยนไปสิทธิพรกันศาสตร์ ต่อยาวต่อมาให้ครับ เกียรวัฒน์สุดใจ ขวามาให้ เสกสรรมาให้ณัฐพงษ์สุดใจ ณัฐพงษ์ฝากไว้ โดดแต่บอลเปลี่ยนทางมาตรงนี้ สิทธิพรยังได้ครองบอลอยู่ครับ ผมได้รองแชมป์มาที่คลองใหญ่ครับนี่ ทีมครอบครัวสุขสันต์ยิงมาโอ้โหลูกนี้ จากเกียรติศรีชำทีมเยาวชนของกำแพงเพชรเอฟซี เลขสิบเจ็ด เสกสรรสุดใจจะพ้นเปิดลูกมุมขึ้นไป โมโหไม่ตรงกรอบเกือบเหมือนกันสิทธิพรกันศาสตร์ วิษณุโพทอง เปิดมาติดจักริดณัฐพงษ์สุดใจ โดนอำพลสิงห์มงคลเข้าด้านหลังฟาว ผู้ตัดสินให้ทางฝั่งทีม ครอบครัวสุขสันต์ ธีรวัฒน์บีบเร็วมาให้ทางขวาเสกสรร เสกสรรมา ป๊บยังทันอยู่ครับจักริดแต่คืนหลังมาให้กับเสกสรรสุดใจ เสกสรรณัฐพงษ์เบิ้ลเร็วขึ้นมา โอ้โหนั่นได้เกี่ยวพลิกสวยครับนั่นได้สีมายิง สูงไหมครับตรงนี้ เจ้าของวงดนตรีน้องเบสมิวสิก หมายเลขเก้าสิบเก้า โอ้มนุษย์ศักดิ์พักไม่ไปครับตรงนี้ เอาจากกินแตะนิดเดียวนี้ เหนียมพลยิงตามน้ำทันไหมตรงนี้โอ้โหตรงนี้เกือบไปเหมือนกัน สุรศักดิ์คงครองหมายเลขสิบสี่ครับ สิทธิชัยมาลายจิต จากกิจ นิกรดักไว้ได้มาให้กับ ตะวันแก้วการเปิดไปติดสิทธิพรกันศาสตร์ เปิดออกซ้ายเสกสรรเปลี่ยนมาทางขวาจากกิจพักบอลลงมา พอให้เสกสรรบอลเร็วมากลูกนี้ถลำไปนิดนึง วิษณุโพธิ์ทองครับ ทั้งสองทีมนี้ก็เล่นทั้งญาติจริงญาติเทียมกันมาโชคโชนครับ สิทธิชัยมาแรงจิตเปิดติดสิทธิพรกันศาสตร์ เปิดยกมาให้จักริดศรีชำ จักริดเปิดเรียบมาให้เสกสรรมาพลิกทางแคบ ติดนิกรศรีหาตาบล็อกออกไปครับ บอลทุ่มของทั้งฝั่งทีมครอบครัวสุขสันต์ครับยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ โอ้โห อัมพล ฟาวครับ ลงเล่นในตรงจุดเล่นเร็วตรงตรงจุดลูกนิ่ง จิรวัฒน์สุดใจขวาลงซ้าย ณัฐพงศ์บอลมาให้นเรศไม่ถึงครับแต่สิทธิชัยมรจิตออกขวา สู รศักดิ์คงครองมานิกรเปิดเตะครับสุรศักดิ์ยิงมาเต็ดเสกสรร สินเป่าหยุดเกมครับมีผู้เล่นของฝั่งครอบครัวสุขสันต์เสกสรรสุดใจ ลงไปนั่งเจ็บอยู่ครับ จังหวะเตะโดนบอลอัดเมื่อสักครู่
รอบสองก็เป็นคนละคนเลย ไม่ยิงอ่ะ ลูกนั้นนะ เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยว เดี๋ยวออก โดนโดนไปยิงไม่เอาใครยิงวะ พี่ออกได้ ไอ้เหี้ยพี่ออกได้
สุรศักดิ์คงครอง ถูกมาโดนสกัด ได้ อีกครั้งนึงครับออกเส้นหลังก็จะเป็นลูกเตะมุมครับ สุรศักดิ์คงครอง เปิดผ่านหน้าประตูออกมาด้านข้างฝั่งนี้ครับ จะเป็นบอลทุ่มของทางฝั่งทีมครอบครัวสุขสันต์ครับ ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ ณัฐพงศ์สุดใจไหลไป โอ้ลูกนี้โดน สุรศักดิ์คงครอง สกัดออกไปครับตรงนี้ สิทธิพรไม่ผ่านสิทธิชัยมาลายจิตไม่นิกร นิกรศรีหาตา เปิดเข้ากลางไว้จากเกียรติดักไว้ได้เอาลูกนี้มนุษย์ศักดิ์เลิศจริยา มนุศักดิ์ ณัฐพงศ์สุดใจอดีตกำแพงเพชรเอฟซีครับ ณัฐพงศ์สุดใจขวามาให้นเรศศรีพรหมาขอคืนมาณัฐพงศ์เปิดเข้ากลางให้จักรกิจยิงโอ้โหวิษณุซุปเปอร์เซฟนะครับยิงดีครับปัดสุดยอด อัมพล มนุศักดิ์มาที่ ตะวันแก้วกันเปลี่ยนไปออกขวาไป ไม่มีใครครับ จากกิจศรีจับดักไว้ได้ครับ ไหลเปิดสั้นๆมาให้
ลุงครับขอใบรายชื่อทีม
อยู่อยู่อยู่ตรงนั้นที่ต้นนู้น ชื่อทีมอะไร อ๋ออ๋ออ๋อน้องเอิญ อ๋อที่ส่งมาแล้ว
ขาดแค่สี่สิบ
อ๋อ
ขาดแค่สี่สิบ ถึงผมเอง แต่ตัวเองแบบแบบนี้
ต่อนี่ไม่ใช่ไงเนี่ย
เออ ของมึงชัวร์นะ
เอาเปิดถึงมนุษย์ศักดิ์ครับ
โอ้ยับ
อนุพงศ์จี้หมอกมาได้ทันครับลูกนี้
จบไปเลยนะ จบไปเมื่อกี้
ใช่ผมเลย ใช่
ตะวันแก้วกัน ถูกไปเต็ม มาทางวิทยุทธบุญกลาง ตะวันแก้วกันขวาไปให้สุรศักดิ์ยิงไกลข้ามคานครับลูกนี้ ทันไหมลูกนี้ บอลอยู่ที่จิรวัฒน์สุขใจ โยนมาให้โอ้ตวัดยิงทันทีครับสิทธิพรกันศาสตร์ ออกมาลูกนี้ ตะวันแก้วกันทุ่มไกลมา ให้ไปที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดก็เอกพันธ์คนกลาง จากกิจวัตรทะลุช่องมาโอ้แต่มาน้ำหนักดีมาก ทันไหม โอ้โหนี่ ตรงนี้ผู้ตัดสินสันติราชเจริญศิลป์เป่าให้ทางฝั่ง ทีม ครอบครัวสุขสันต์ครับ วิทยุทธบุญกลางก่อนครับ ยังไม่ให้สัญญาณนกหวีดเล่นก่อน ลูกของกำแพงต้องฟังสัญญาณนกหวีด ถ้าไม่ขอเล่นเร็วได้ นเรศศรีพรหมาครับจะเป็นคนเปิดลูกนี้ไป นเรศ ยิงอัดเข้าไปติดอำพลสิงห์มงคลกระจอกมาณัฐพงศ์ตัดได้แตะไป เอ้าวิทยุโดนชกไปแล้วครับตรงนี้ ทางฝั่งโน้นมนูศักดิ์เลิศจริยาจ่ายไม่ทะลุครับ แต่เจนวัฒน์มาให้กับนเรศนเรศดิ่งเข้ากลางให้จักริดศรีจับจิ้มฝากมาให้กับณัฐพงศ์สุขใจยิงไกลนะครับโอ้โหผ่านเสาสองไป เกือบไปเหมือนกันตรงนี้เกือบได้ลุ้นนะทางฝั่งครอบครัวสุขสันต์ยังศูนย์ต่อศูนย์ครับ ผัดกันลุกผัดรับเป็นระยะระยะ สุรศักดิ์คงครองยิงไกลมา ไปผ่านจิรวัฒน์สุขใจอำพล บอลโดนบอลออกคือเกียรติศิลป์สารพัดเจริญศิลป์ เป่าวิทยุทธ์บุญกลางให้ณัฐพงษ์สุขใจ เปิดเร็วก็กลางให้จักริดแต่หนีมาจักริดยังบังไม่ได้ตรงนี้ โดน เอกพันธ์คนกลางเข้าสกัดฟาวครับ
บาสยิงเลยบาส จังหวะนี้บาสสองเข้า
ณัฐพงษ์สุขใจ ยืนคู่กับจักริดศรีช่ำลูกสูตรลูกเซตเพลย์ ของทางฝั่งทีม ครอบครัวสุขสันต์ครับ เสกสรรสุขใจ ยิงเข้ามาโอ้โห เกือบมาตรงนี้ โอ้โห มากลายเป็นฟรีคิกสังหารนะครับผู้สาวตัวรับหลุดลูกเป็น หนึ่งศูนย์ครับมาอดีตกำแพงเพชรเอฟซีครับได้กีฬาแห่งชาติมาแล้วครับนี่ หมายเลขสิบเอ็ดของฝั่งครอบครัวสุขสันต์ ณัฐพงษ์สุขใจหมายเลขสิบเอ็ดหนึ่งศูนย์มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับ เราจะพูดถึงสุรพันธ์ยรังสีปานวิท หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกของคู่ที่ห้า หนึ่งศูนย์ครับทางฝั่งครอบครัวสุขสันต์นำอยู่ จากหมายเลขสิบเอ็ดครับเมื่อสักครู่ณัฐพงษ์สุขใจ พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับฟังเพลงเพราะๆจาก อุ้ยแฮนดี้แมนซึ่งเสียงบริการเสียงสดใสซ่าซ่า จากขมงหัก
มีหนังว่ะ ไม่รู้อะ